เห็นคลิปนี้กันกี่โมงคะทุกคน โรตีฉ่ำๆ แล้วแป้งยังร้อนอยู่เลย ดู พิมพ์บอกหน่อยนะคะว่าเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมง <laughs> ดี ดีอะ แป้งหอมใบเตยมาก ดี ดีอะ